ขอเสียงดังๆอีกรอบแล้วกัน One two คิดจะไปเป็นมือที่สามมันก็ควรต้องโดนสักที ว้าวฉันไม่ได้อยาก อ้าย
ไปเลยเฮ้ยเป็นไร
ริว
มันเกิน
เฮ้ยเจ็บเปล่า
ทำอะไรอ่ะยืนบนนั้นเหรอ
อะไรของมันวะน่ะ โอ้ยนิ้ว
แม่งจะคอนอยู่แล้ว
เป็นไงบ้างอ่ะ
โอ้ย ทั้งขาเลยริวเอ้ย เฉยๆไว้ ทำไงอ่ะทำไงไม่ได้เลย เอาเบตาดีนหยอดแล้วกันนะจะได้หายไว
เอา แอลกอฮอล์ ล้างแผล
ๆล้างด้วยเหรอ
อ๋อไม่ล้าง
เอาเบตาดีนหยอดด้วย
พี่แม่เขาจะว่าอะไรผมไหมเนี่ย
โดนแน่ๆ
ก็น่าจะแหละ
ฮะ
ก็นิดนึง ทำอะไรไม่ดูเลย มันเป็นเออ โปร่งๆอ่ะ ดีข้างในไม่มีโครงเหล็กนะ ไปล้างแผลนู่นกับมันที่ห้องน้ำอ่ะ
ดีนะแค่ถลอก
อืม
Turn up the music, take the sun just came.
นั่งมา
Turn up the music, get the turn it, turn it down.
โอ้โหหมดเลย
Turn up the music, get the heat
เฮ้ยโอ้โหเราไอ้นี่มาล้างไปเอาน้ำเปล่าเออเอาน้ำเปล่าก่อนน้ำเปล่าก่อน
มันก็ต้องล้างนี่
มันแสบมันแสบทั้งขาเลยเบนน้ำเปล่าก่อน
มันต้องล้าง งั้นเอาอันนี้หยอดอย่างเดียวนะ เนี่ย
เออ อ๋อมีหล่นอีกวะ
กลัวอะไรนักหนาวะฮะ
เออ
มันต้องล้างว่ะของสกปรก
ไม่ต้องแหม
โอ้ย มาดิเว้ยไม่ใช่เรื่องไหมเนี่ย มัน อุตส่าห์วิ่งขึ้นไปกระโดดบนนู้น
ปั้ง
อันนี้ได้ป่ะเนี่ย
ฮะ
จริงได้ป่ะเนี่ย
นี่ไม่เกี่ยวนี่มาถึงนี่ แล้วข้างแล้วก็นี่อีก
โอ้ย
ไอ้นี่อีก
ไอ้ริวเว้ย
นี่ไม่เกี่ยว
อันไหนอีก หยอดไปเลยกันนะ
โดนด่าแน่เลย โอ้ยแสบ
มีไหม
ไม่รู้ว่ะ
สองข้างเลยเหรอ
ข้างนี้มันไอ้นี่นิดหน่อย
ไม่
นี่ไงเนี่ย
เอาไปทำอะไรเนี่ยมันต้องล้างอันเนี้ย
เฮ้ยไม่เอา
โอ้ยไอ้ริวมันต้องล้าง
ไม่เอาเบนไม่เอาเบนไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ไม่แค่ล้างอันนี้เฉย
มานี่ทำเอง
เดี๋ยวมันทำนะ
เฮ้ย โดนด่าแน่เลยในแชทเนี่ย ไม่มีอะไรแล้ว
ขึ้นมาเลย
ดีนะแค่ถลอก
แค่นี้นะเอาไปทิ้งด้วย ใส่แกะทิ้งแล้ว
เบนเบนไปดูเก้าอี้ดิ
เห็นแล้วไม่อยากดู
โอ้โหสภาพจ๋า
ฉันมีสิ่งหนึ่งที่จะบอก เห็นเธอหมดแรงเห็นเธอแสดงท่าทางเอื่อย เห็นเธอหมดใจเห็นเธอถอดใจแล้วจะหยุด ให้ลองเปิดใจให้ลองเปิดตาให้สนุก แล้วเธอจะเห็นมุมใหม่มุมนี้ ออกมาสู่น้ำมาทะเลวังกาออกออกมาหาสันติดี ออกมาสู่น้ำมาหาชาคนดี ออกออกมาออกมาแต่เราด้วยกัน
เออ